สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TH คลิปนี้วกกลับมาเกม Heartwood Online Heartwood Online ที่เคยทำคลิปไว้ประมาณสักเดือนกว่าที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา 6 สัปดาห์แล้ว หลังจากตอนเล่นเขานู่นนะ แล้วก็ แผนที่เขาตันนะครับ แผนที่เขาตันก็คือตอนแรกเนี่ยที่แผนที่ใหญ่นะ เราจะเกิดที่โซนนี้ นะครับ แล้วก็ มาโซนมาล่ากวางล่ากวางตรงนี้ แล้วก็ไปโซนหมูป่าใช่ไหมครับ แล้วก็นี้จะเป็นโซนอีแร้ง แล้วก็สุดเขตโซนนี้ก็จะเป็นโซนกระดูกโครงกระดูก skeleton นี่แพทมันจบแค่นี้ แต่ตอนนี้เขามีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้ว ก็คือมีพื้นที่ล่าใหม่เข้ามา อยู่ในนี้ครับ นี่อยู่ในนี้ อยู่ในเหมือง โซนเหมือง ถ้า ใครจากเมืองเกิดมาก็เลาะๆมานะครับเนี่ยขึ้นขวาย้ายมานี่แล้วก็มาบนนี้ เดี๋ยวพาไปดูครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่ครับนี่เข้าไปได้เลยเนี่ย ในพื้นที่ใหม่ใหญ่อยู่นะครับ นี่พื้นที่ใหม่นี่คือทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้ เนี่ยโซนเนี่ยเปิดพื้นที่ล่าใหม่ๆนะ นี่ตรงนี้ก็ไปต่อได้ครับนี่ไปต่อได้ นี่ก็ไปต่อได้ ตรงนี้เราจะเจอกระดูกโครงกระดูกเลเวล19นะครับแล้วก็ไอ้โครงกระดูกไอ้หมวกเหลือง นี่แล้วก็เจอตัวหนูด้วยข้างในก็จะเป็นทองแดงไอ้ข้างในจะเป็นเหล็กให้ขุดนะครับแล้วก็ เป็นขั้นเหนือกว่าเหล็กด้วย มีแร่ขั้นเหนือกว่าเหล็กแต่ว่าผมยังขุดไม่ได้นะยังไม่รู้เป็นตัวเป็นขั้นอะไรไอ้เป็น วัสดุอะไร พวกเหล็กกองใหญ่เราก็จะเจอกับที่นี่ได้เยอะเยอะกว่าข้างนอก เนี่ยอย่างเงี้ยเจอ แต่ว่าตัวโหดเยอะนะเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยเป็นหัวกะโหลกหมดเลย เลเวลไม่ถึงนะครับเลเวลไม่ถึงมันยังไม่เห็นเลเวลกัดเจ็บมาก นี่แล้วก็ทะลุมาด้านนอกครับทะลุมาด้านนอกนี่เห็นไหม คือเราน่าจะเพลินกับการฟาร์มได้อีกนานพอสมควรเพราะว่าช่วงหลังเลเวลมันขึ้นยาก ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับนะ แล้วก็มีนักธนูก็เลเวล25เนี่ย นี่แกะนะแกะเนี่ยครับแกะ ใครที่ถามหาขนแกะนะครับเนี่ยอยู่โซนนี้มาให้ลาละขนแกะ นี่ ส่วนเหมืองเนี่ยเหมืองก็มีเหมืองไม่ได้มีชั้นเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยเจ็บเกมนี้ ไปเมืองอีกชั้นหนึงก็จะเป็นตรงนี้ นี่ครับนี่ ก็เป็นหมานะหมากระดูกนะ auto แล้วนะ โอ้โหอย่างเจ็บ <laughs> ไหนแผนที่ดูได้ไหมเนี่ยในเมืองฮะ เดี๋ยวดูที่ไปเอาวิญญาณไปชั้นต่อไปโอ้โหนี่ฟาร์มกันตรงนี้นะครับเนี่ย เริ่มมีปาร์ตี้จับฟาร์มกันละ สงสัยวิญญาณจะไปชั้นต่อไปไม่ได้มั้ง เอาไปได้นะครับนี่ ตรงนี้ถ้าบอกว่าจะมีบอสก็ไม่แปลกนะนี่หมาตัวใหญ่โผล่ดาวบอสแน่นอนนี่ แต่แค่นี้ก็หัวกะโหลกแล้วอะไม่รู้ต้องรู้เท่าไหร่นะครับ แล้วหมาไม่ auto หมดเลยด้วย อันนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนนิดนึงน่าจะบอสมั้ง เกี่ยวตรงนี้เลย อ่ะโอเคถ้างั้นก็ ตอนนี้นะพื้นที่ล่าใหม่เข้ามาแล้วใครที่ยังเพลินอยู่กับเกมเนี้ย <laughs> ก็เข้ามาอัปเดต run level ต่อได้นะครับตอนนี้เก็บเลเวลเกิน20ได้สบายๆแล้ว งั้นก็แค่นี้ครับขอบคุณ